สวัสดีครับ พี่น้องนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็พบกับช่องสมาคม ชาแนล อีกเช่นเคย วันนี้ก็มีเหรียญเล็ก เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่มีความนิยมมีราคาซื้อขายกันหลายๆช่องหลายๆร้าน ก็มีความต้องการตามหากันไปทั่ว คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมาพูดถึงเหรียญที่มีความนิยมราคาแพง เป็นลักษณะแบบไหนอย่างไร ให้เพื่อนๆติดตามดูให้จบนะครับ ถ้าดูไม่จบดูไม่เข้าใจนะครับ ก็จะไม่เข้าใจตลอดไป ก่อนที่จะไปชมข้อมูลเหรียญก็ฝากเช่นเคยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง ให้ทางช่องได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ได้ติดตามรับชมตลอดไป เหรียญแรก ก็เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ สีทองแดง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหรียญที่สอง ยี่สิบห้าสตางค์เช่นกัน สีทองแดงเหมือนกัน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญที่หนึ่งกับเหรียญที่สองเป็นสีทองแดงชนิดยี่สิบห้าสตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้ พระเศียรเล็กแบบนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีความนิยมราคาแพงเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครพบเจอก็เก็บนะครับ หลายช่องนะครับ เขารับซื้อแต่ช่องสมาคม ชาแนล เนี่ยไม่ได้รับซื้อนะครับ เป็นช่องที่ทำคลิปแนะนำ แล้วก็เป็นช่องที่ขายเหรียญด้วยนะครับ เหรียญที่มีราคาก็จะเอามาแนะนำ เหรียญที่มีกระแสมีความนิยมก็จะเอามาแนะนำ เหรียญปีพศอะไรยังไงแบบไหนขายได้ขายง่ายขายได้ราคาถูกราคาแพงอะไร มีช่องรับซื้อแบบไหนอย่างไรนะครับ ที่ไหนรับซื้ออะไรประมาณนี้นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับเหรียญนี้ เป็นยี่สิบห้าสตางค์เช่นกันแต่ ปีพศนี้ ยังไม่มีราคา นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามยังไม่มีราคา เหรียญสีทองเหลืองพระเศียรเล็ก ของรัชกาลที่เก้าชนิดยี่สิบห้าสตางค์ถ้ามีราคาก็ต้องเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองและก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นั้นจะมีราคานะครับ และอีกสองปีพศที่ติดอันดับ หายากมากก็คือ สี่สองและสี่สี่อันนั้นราคาหลักหมื่นนะครับ แต่ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง สามสิบ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์สีเหลืองสีทองเหลืองนี้ ราคาอยู่ที่หลักพันหลักร้อยนะครับหลักร้อยหลักพันยังไม่ถึงหลักหมื่น ก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆให้ข้อมูลเพื่อนๆ ได้ รับทราบเบื้องต้นนะครับถ้าพบเจอเก็บสะสมนะครับมีราคาแน่นอนช่องรับซื้อก็ มี ติดตามทาง YouTube ทั่วไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ